มีพนักงานเยอะอยากเริ่มใช้ Payroll สามารถนำเข้ารายชื่อพนักงานได้สูงสุด ห้าร้อย คนเลยค่ะ แค่เข้ามาที่ Payroll แล้วเลือกเมนู รายชื่อพนักงานนะคะ จากนั้นกดปุ่มนำเข้าข้อมูลตรงนี้ค่ะ แล้วให้เราดาวน์โหลด template มาก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาข้อมูลของเราใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็มาเปิดไฟล์ใน Google Sheet หรือว่า Excel นะคะ จากนั้นให้มาอ่านเงื่อนไขการใช้งานกันก่อนค่ะ ที่จะบอกว่าตรงไหนจำเป็นต้องกรอก และกรอกได้สูงสุดจำนวนเท่าไหร่ค่ะ จากนั้นเราก็เอารายชื่อพนักงานของเรามากรอกได้เลย แต่ครั้งนี้จะขอยกตัวอย่างตามรายชื่อตัวอย่างที่ให้มานี้นะคะ โดยสิ่งที่จำเป็นก็คือรหัสพนักงาน ที่เราสามารถตั้งได้เองตามแต่ละบริษัทเลยนะคะ ถัดมาคือคำนำหน้าชื่อ ที่จะต้องเลือกจาก drop down นี้เท่านั้น ไม่สามารถเพิ่ม ลบ หรือแก้ไขได้ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นในส่วนของชื่อ นามสกุล ที่ต้องใส่ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยนะคะ ส่วนสำคัญอีกส่วนก็คือเลขบัตรประชาชนค่ะ ถัดมาตรงนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ ที่อยู่ตามบัตรประชาชน หากเลือกว่ากรอกจะต้องกรอกข้อมูลให้ครบทุกช่องที่มีดอกจันไว้นะคะ แต่ถ้าเลือกว่าไม่กรอกก็สามารถไปกรอกทีหลังได้ในเว็บเลยค่ะ ทีนี้เลื่อนมาต่อค่ะ จะเป็นในส่วนของข้อมูลการจ้าง ให้เรามาใส่วันที่ที่จ้าง ประเภทของพนักงาน เงินเดือน แล้วก็เลือกด้วยนะคะว่าขึ้นสิทธิประกันสังคมไหม และส่วนนี้ค่ะหักณที่จ่าย หากเรามีคำนวณไว้แล้วก็สามารถเอามาใส่ได้เลยนะคะ แต่ถ้ายังไม่ได้คำนวณก็ใส่ศูนย์ไปก่อนได้เลยค่ะ และอย่าลืมเลือกเงื่อนไขตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นหักณที่จ่ายแบบธรรมดานั่นเองค่ะ และส่วนสำคัญที่สุดก็คือข้อมูลการชำระเงินค่ะ ให้มาเลือกช่องทางการชำระเงินก่อนนะคะ ถ้าเป็น K-Cash ก็จะต้องเป็น K-Cash ทั้งหมด และบัญชีธนาคารของพนักงานทุกคนก็จะต้องเป็นธนาคารกสิกรไทยเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าเลือกเป็นอย่างอื่น ก็สามารถเลือกคละธนาคารได้เลยนะคะ ซึ่งจะต้องกรอกธนาคาร เลขที่บัญชี และประเภทบัญชีให้ครบด้วยค่ะอ่ะ สมมุติเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนฝั่งของข้อมูลการติดต่อจะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้นะคะ สุดท้ายพอเรากรอกข้อมูลอะไรครบถ้วนแล้ว ให้มากดที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็เลือกดาวน์โหลด เป็น Excel หรือว่า ซี เอส วี ไปนะคะ ได้ไฟล์มาปุ๊บ ก็กลับไปที่หน้า Payroll ที่รายชื่อพนักงานเหมือนเดิม แล้วก็กดปุ่มนำเข้าข้อมูลเลยค่ะ แต่คราวนี้จะเป็นไฟล์ใหม่ที่เรามีการกรอกข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พออัปโหลดมาเสร็จปุ๊บ ก็กดถัดไปได้เลยค่ะ ระบบจะมีรายชื่อขึ้นมาให้เราตรวจสอบอีกครั้งนะคะ เราก็แค่กดตรวจสอบข้อมูล แล้วก็ยืนยันการนำเข้าได้เลยค่ะ ถ้านำเข้าสำเร็จแล้ว ระบบจะขึ้นอัปโหลดสำเร็จแบบนี้นะคะ พอตรวจสอบดูก็จะมีรายชื่อพนักงานขึ้นมาให้แบบนี้แล้วค่ะ โดยการนำเข้ารายชื่อพนักงานจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมที่ควรทราบดังนี้นะคะ หนึ่ง นำเข้าได้สูงสุดไม่เกิน ห้าร้อย รายชื่อต่อครั้ง สอง Template ที่ดาวน์โหลดมาจะมีทั้งหมด สี่ แบบ ให้เลือก template สำหรับภาษาที่จะใช้กรอกข้อมูลให้ถูกต้อง ที่จะเป็นไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะ สาม กรณีอัปโหลดรายชื่อซ้ำ จะมีแจ้งเตือนขึ้นมาให้ ซึ่งระบบจะเช็คจากรหัสพนักงานหรือว่า Employee ไอ ดี ค่ะ สี่ กรณีที่นำเข้าข้อมูลแล้วมีข้อมูลบางอย่างไม่ถูกต้อง สามารถนำเข้าข้อมูลบางส่วนได้ก่อน หรือหากต้องการแก้ไขข้อมูลก่อนจะนำเข้าทั้งหมด ก็สามารถแก้ไขได้ในระบบเลย โดยไม่ต้องอัปโหลดไฟล์ซ้ำค่ะ และ ห้า กรณีระบบแจ้งเตือนข้อมูลไม่ถูกต้อง สามารถดาวน์โหลดไฟล์นั้นกลับมาก่อนได้ เพื่อดูสาเหตุว่าข้อมูลตรงไหนไม่ถูกต้อง โดยจะลบรายชื่อที่อัปโหลดสำเร็จแล้วออกไปก่อน หรือไม่ลบก็ได้ค่ะ